คลิปนี้เรามาดูภูฝอยลมสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดอุดรนะครับ เมื่อเรามาถึงอำเภอหนองแสงนะครับ เราจะ มาตามถนน เก้า กิโลจะถึงภูฝอยลมนะครับ ระหว่างทางก็จะเป็นพวกทุ่งนานะครับ แล้วก็ มี บ้านคนอยู่เยอะพอสมควรครับภูฝอยลม ภูฝอยลมก็เป็นภูเขา ที่มีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรนะครับ นี่ครับ มีทำรีสอร์ทด้วยบ้านริมภูนะครับ นี่นะครับ ที่ภูฝอยลมนอกจากจะมาดูดอกไม้แล้วมีน้ำตกทานงาม นะครับ เส้นนี้ก็เป็นทางขึ้นแล้วครับภูฝอยลม ระหว่างทางภูฝอยลมเนี่ยมีรีสอร์ทเยอะนะครับดู รีสอร์ทร้านกาแฟ โฮมสเตย์มีครับ นี่นะครับ สวยงามครับสวยงาม ระหว่างทางก็มี ป่าเขาแล้วยังมีป่ายางพาราด้วยนะครับ นี่ภูฝอยลมสกายรีสอร์ท โอ้ ภูฝอยลมก็อยู่อำเภอหนองแสงนะครับ จังหวัดอุดรธานี จริงๆภูฝอยลมขึ้นได้หลายทางแต่แนะนำมาที่อำเภอหนองแสง นะครับ ภูฝอยลม ค่ายเยาวชนพิทักษ์ไรภูฝอยลม ระหว่างทางขึ้นนี่ก็เป็นสวนยางพาราโดยส่วนใหญ่ อำเภอหนองแสงที่ปลูกยางพารางามมากครับดูต้น แต่ละต้นนี่เหมือนทางภาคใต้เลย นี่เราขึ้นภูฝอยลมแล้วนะครับ จะย้อนแสงหน่อยนะครับ ก็ไม่ชันมากครับภูฝอยลม ใช้เกียร์สามนะครับ ก็ทางขับสบายๆนะครับภูฝอยลมรถขึ้นสบายๆ เป็นป่าทึบมากครับภูฝอยลมนี่ครับ มีน้ำตกทานงามภูฝอยลมนะครับ ทางขึ้นสบายๆทางดี รถอะไรก็มาได้ครับ อันนี้ปิดอยู่นะครับ ป่าทึบมากครับภูฝอยลม ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ๋อเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ของจังหวัดอุดรเลยครับภูฝอยลม ตรงนี้จะชันเป็นพิเศษ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม เป็นที่ท่องเที่ยวที่ ผมว่า เกินคาดคิดว่าจะเป็นภูเขาหัวโล้นนะครับ แต่จริงๆแล้ว ภูฝอยลมนี่เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากครับ น่าเที่ยวครับเนี่ยมาครั้งแรกประทับใจครับภูฝอยลม อืม ถนนยอดเยี่ยม เส้นทาง โอเคนะครับ โอเค ภูฝอยลมจบเพียงแค่นี้นะครับ ช่วงขาลงภูฝอยลมแล้วก็ชันพอสมควรก็ใช้เกียร์ นะครับ เดี๋ยวลงด้วยเกียร์ดีนะครับ จะลงด้วยเกียร์สาม เกียร์สาม เกียร์สองนะครับ ลงมาเรื่อยๆครับภูเขาชันนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ใช้เกียร์ ไม่ด้วยใช้เกียร์ต่ำนะครับอย่าใช้เกียร์ดีมันจะไหลลงเร็วเกินไป มันจะมีช่วงชันอยู่สองสามช่วง นี่นะครับ เป็นภูเขาที่ ต้นไม้สมบูรณ์มากครับ ของอีสานนะ นอกจากเมืองเลยแถว ภูหลวงภูกระดึงแล้วจะผมก็เห็นที่นี่แหละครับ แล้วก็ภูพานนะครับ ก็มีที่นี่แหละครับที่ ต้นไม้สมสมบูรณ์มาก เป็นป่าเก่าแล้วครับเนี่ย ไม่ใช่เป็นป่าใหม่ที่ถูกทำลายนะครับ นะครับแล้วก็ค่อยๆลงนะครับ ใช้เกียร์ต่ำแล้วก็ช่วยเบรก บ้างอย่าไปเบรกจะ อย่าไปเบรก เลียเบรกนะครับ เบรกปล่อยเบรกปล่อยเป็นหลัก นะครับ ใช้ engine brake ช่วย นี่ครับไม่ต้องลงเร็วครับลงไปเรื่อย จะมาเจอด่านหนึ่ง จุดตรวจ ที่หนึ่งนะครับ ถ้าเรามาจากอำเภอ หนองแสง ออกจากนี้ก็เป็น บ้านชาวบ้านแล้วครับ ไม่ใช่เขตอุทยานแล้วครับ เป็นป่า ยางแล้วครับ โอเคนะครับ สำหรับภูฝอยลม อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี น่าเที่ยวครับ โดยเฉพาะคนอุดร ขอนแก่น ก็ถือว่า เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของจังหวัดอุดร